มีน้องสอบถามเข้ามานะครับว่าอาจารย์สินเชื่อ Rabbit Cash ตัวใหม่เนี่ยมันคือสินเชื่ออะไรกันแน่ แล้วเราสามารถกู้ได้หรือไม่นะครับ บอกกันตามตรงจริงๆนะถ้าเกิดไม่มีใครถามเนี่ยผมไม่ทำเลยนะตัวเนี้ยเพราะว่ามีทาง Rabbit Cash เนี่ยข่าวที่แล้วสินเชื่อที่เขาเปิดตัวมาเอาตรงๆผมยังกู้ไม่ได้เลยนะไม่ใช่ที่กู้ไม่ได้นี่คือไม่ใช่ว่าคุณสมบัติไม่พงไม่ผ่านไม่ใช่อะไร แต่เขาอ่ะยังไม่รับลูกค้าใหม่ เนื่องจากว่าตัวเก่าอ่ะมันยังมีคนไปสนใจเยอะแล้วก็ต้องรอการเคลียร์ใช่ไหมแต่ว่าตัวใหม่ตัวเนี้ยมันเป็นสินเชื่อที่ผมไปดูมาแล้ว มันค่อนข้างที่จะไม่ค่อย mass นะฮะมันค่อนข้างที่จะเฉพาะกลุ่มเนื่องจากว่ามันเป็นสินเชื่อ สำหรับคนที่จะได้สวัสดิการนะ จะได้สวัสดิการจากทางบริษัทที่มีการทำ เอ็ม โอ ยู กับทาง Rabbit Cash นะครับ นั่นก็หมายความว่าถ้าคุณจะกู้สินเชื่อตัวใหม่ตัวนี้ได้ คุณต้องเป็นพนักงานบริษัทครับแถมไม่พอบริษัทของคุณนะจะต้องมีการไป จดทะเบียน เอ็ม โอ ยู กับทาง Rabbit Cash ด้วย ซึ่งเท่าที่ผมเข้าไปเช็คเนี่ยมันก็จะมีของ บี ที เอส นะฮะที่อยู่ในเครือของอาการจดนะฮะทะเบียนกับทาง Rabbit Cash นั่นก็แทบจะหมายความว่าคุณแทบจะไปกู้ไม่ได้เลยนะ แต่ถ้าเกิดว่าบังเอิญคุณเนี่ยนะฮะทำงานอยู่ในเครือของ บี ที เอส และจะกู้อาจทำอย่างไรดีอ่ะเดี๋ยววันนี้ค่อยๆเล่าให้ฟังเลยกันนะครับผมก็คือ คุณจะต้อง ไปหา เอช อาร์ ของคุณนะฮะหัวหน้าของคุณแล้วก็ทำการบอกว่าขอสินเชื่อหน่อยนะฮะ และเดี๋ยวเขาจะส่งลิงก์มาให้ คุณก็สามารถสมัครตามลิงก์นั้นได้เลยนะครับผมโดยที่คุณสมบัติเบื้องต้นคุณผู้ชมจะต้องเป็น พนักงานนะที่อายุระหว่าง ยี่สิบถึงหกสิบ ปีนะไม่พอ สอง ในระหว่างสัญญาคุณจะต้องยังอยู่กับบริษัทนะ คุณจะต้องอยู่กับบริษัทตลอดสัญญา นะไม่เช่นนั้นไม่ได้ นะ แล้วก็สามเอกสารประจำตัวของคุณเนี่ยแทบไม่ต้องอะไรมากเลยนะครับผมเพราะถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในเกณฑ์เงื่อนไขของทางบริษัทอยู่แล้วนะครับผมคุณทำงานอยู่ในบริษัทอยู่แล้วอ่ะบริษัทจะมีเอกสารต่างๆสำหรับของตัวคุณนะครับผมเพราะฉะนั้นมันจะเป็นเรื่องง่าย เพราะฉะนั้นสินเชื่อตัวนี้โดยส่วนตัวผมมองว่ามันเหมือนเป็นการกู้ภายในองค์กรนะนะเมื่อเป็นการกู้ภายในองค์กรแล้วคนนอกเข้าถึงยากผมเลยยังไม่ทำให้เท่านั้นเองนะไม่ใช่ว่ามีสินเชื่อแล้วกักคุณผู้ชมไม่กักนะรุ่นนี้ไม่กักคุณผู้ชมนะฮะก็เอามาเล่าให้ฟังแล้วกันประมาณนี้นะฮะแล้วเดี๋ยวเย็นนี้จะทำวิธีการสมัครสินเชื่อให้อีกสักหนึ่งตัวเผื่อคุณผู้ชม ไปดูแล้วอยากจะยื่นกู้นะฮะเดี๋ยวผมจะได้ทำให้ ไม่บอกแล้วกันนะครับว่าของตัวไหนเพราะว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตเลือกดูก่อน วันนี้เหมาะสมตัวไหนเหมาะสมผมเอาเลยนะครับเดี๋ยวเย็นเนี้ยประมาณสัก ยี่สิบนาฬิกาเดี๋ยวเราเจอกันนะฮะเดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูก็ถ้าเกิดคุณไม่อยากพลาดสินเชื่อแนวๆนี้คุณผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องขวัญใจชาวบ้านนะครับเดี๋ยวผมจะหาสินเชื่อที่ถูกกฎหมายมาฝากคุณผู้ชมแล้วกันส่วนเรื่องของสินเชื่อนอกระบบและสินเชื่อของแอปจีนอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเราเอามาพูดคุยกันเป็นประเด็นหัวข้อในการศึกษาเท่านั้นพอโอเคนะครับผมไปละบ๊ายบายขอให้ทุกคนโชคดีครับเดี๋ยวขออนุญาตทำงานก่อนนะเช้านี้